เนี่ยยางขาดแล้วน้ำมันมันรั่วเดี๋ยวต้องแก้ตัวนี้ผมซื้อมาแล้ว สวัสดี FC ลุงคิ้วหนานะวันนี้คือตัว Fino ผมเนี่ยเจอปัญหาเรื่อง ซีล รั่วน้ำมันมันรั่วนะก็เลยซื้อชุดซ่อมมาเปลี่ยนแต่จริงเราเนี่ยเราไม่ต้อง เป็นชุดซ่อมก็ได้นะถ้าอยากแบบง่ายๆเนี่ยเราก็เปลี่ยนทั้งชุดเลยราคาก็ไม่กี่ร้อยนะเพื่อนๆผมน้ำมันมันรั่วตรงนี้เนี่ยตรงซีลเห็นปะ น้ำมันหยดออกมาเลย ตอนนี้เบรกมันกำลึกไงแบบนี้ไม่ดีแน่แต่ตัวนี้เนี่ยผมจะถอดไอ้ตัวปั๊มเนี่ยลงมาข้างล่างเลยนะเดี๋ยวมาถอดเสร็จปุ๊บทำความสะอาดให้หมดเลยก็ก่อนอื่นเนี่ยจะต้องคลายน็อตตัวนี้ก่อนนะหนึ่งตัว แล้วก็น็อตตรงนี้สายน้ำมันเบรกเวลาคลายเนี่ยเราจะต้องหาผ้ามารองหน่อยนะหรือเตรียมน้ำไว้เวลามันหยดเนี่ยเอาน้ำราดนะไม่งั้นเดี๋ยวสีรถเรามันเสีย อันนี้เดี๋ยวผมให้ดูตอนที่ผมถอดปั๊มออกมาแล้วนะ ผมถอดอะไรออกมาแล้ว ดูดิน้ำมันรั่วแล้วตรงเนี้ย ดูดิ ยางขาดนะ เห็นชัดไหม เนี่ยยางขาดแล้วน้ำมันมันรั่วเดี๋ยวต้องแก้ตัวนี้
เห็นไหมครับเวลาผมถอดออกมาเนี่ยพวกขี้เกลืออะไรติดเต็มเลยแล้วก็ตัวชุดข้างในปั๊มเนี่ยเละเทะหมดเลยเห็นไหมแล้วตรงนี้สึกหมดด้วยมันรั่วออกตรงนี้นะเพื่อนๆเราต้องแก้ก่อนอื่นเนี่ยเราก็ต้องทำความสะอาดให้ดีก่อนนะทั้งข้างนอกข้างในเนี่ยผมก็ใช้สกอตไบรท์ของที่บ้านแหละขัดเลย เนี่ยข้างในเนี่ยมันเละหมดเลยนะเราต้องถอดออกตรงนี้เขาจะมีกิ๊บนะเพื่อนๆจะต้องมีครีมถ่างแบบนี้นะมันหนีบออกเห็นปะมันจะยากตรงนี้แหละ ตอนเอาออกแล้วก็เอาเข้าจะยากไอ้ตัวครีมมันหาไม่ค่อยได้ไงพอดีผมมีอยู่ออกมาละกิ๊บ จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลย แล้วก็ข้างในเนี่ยต้องคอมหน่อยแล้วมันจะเด้งออกมาเอง พอเราดึงออกมานะดูสภาพด้านในซะก่อน โหเป็นขี้เกลือเละเลยนะแบบนี้เราก็ต้องเปลี่ยนใหม่ทั้งชุด เนี่ยเปลี่ยนใหม่หมดเลย แล้วด้านในนะ แล้วด้านในเนี่ยตรงนี้เราก็ต้องทำความสะอาดให้หมดด้วย คือสภาพด้านในเนี่ยมันเละมากเลยเห็นไหมดู คือมันติดมากับรถเลยนะเพื่อนๆ เห็นปะเป็นขี้เกลือเป็นสนิม คือมันเละอะมันเละรั่วไงเพื่อนๆเนี่ยตรงนี้เราก็ทำความสะอาดนะเอาน้ำฉีดเข้าไปเลยถ้ามีสกอตไบรท์อันเมื่อกี้ที่ผมใช้เนี่ยผมก็จะยัดเข้าไปในรูทำความสะอาดอีกทีนึงถ้าเราไม่ทำความสะอาดทีดีเราใส่เข้าไปเดี๋ยวมันจะรั่วอีกนะมีโอกาสเลยแหละมันจะรั่วสูงเนี่ยผมก็จะใช้เจ้าสกอตไบรท์นี่แหละ แหย่เข้าไปขัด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 ออกให้หมดอะเพื่อนๆ เจ้าแกนตัวนี้ผมยังไม่ทิ้งนะผมจะเก็บไว้ก่อนไว้ดูตัวอย่างไงตัวนี้จะเป็นตัวใหม่ที่ผมสั่งมาแล้วนะเป็นของ Yamaha เนี่ยยี่ห้อนี้แหละ เดี๋ยวผมจะวางไว้ให้นะถ้าเพื่อนอยากได้ผมไม่ทิ้งเนี่ยเพราะว่าตอนประกอบเนี่ยเราจะต้องเอาไว้ดูเป็นตัวอย่างไงเพราะเราไม่เคยทำใช่ไหมล่ะเราก็ต้องเช็คให้ดีสปริงต้องดูให้ดีเนี่ย อะไรเขาจะมีให้ครบเลยเพื่อนๆเห็นไหมพอเรามาเทียบดูเนี่ยตัวโอริงเนี่ยเราไม่ต้องประกอบเลยเขาประกอบมาให้เราแล้ว เหลือแต่ตัวสปริงดันตรงนี้นะเราต้องใส่ให้ถูกฝั่งนะมันจะมีฝั่งเล็กกับฝั่งใหญ่นี่ใส่แล้วจะเป็นลักษณะแบบนี้ แหวนตัวนี้เราต้องใส่ด้วยนะถ้าเราไม่ใส่เนี่ยเวลาเราเอากิ๊บเข้าไปล็อกเนี่ยมันจะเด้งออกไงเพื่อนๆเราต้องใส่ด้วยนะ คือตอนเราถอดอ่ะ เราต้องเช็คให้ดีอ่ะว่าเราเอาอะไรออกมาก่อนหลังเราต้องจำไว้นะ ทีนี้เราก็ใส่เข้าไปแต่ถ้าเกิดว่าเรามีจาระบีนิดนึงเนี่ยเราก็ทาที่ตัวโอลิงได้นะ มันจะได้แบบว่าไม่แน่นจนเกินไปเนี่ยกิ๊บตัวเนี้ยสำคัญนะอย่าลืมนะถ้าเราไม่ใส่มันล็อกไม่ได้เด้อเพื่อนๆ ใส่เข้าไป คือตอนใส่เนี่ยมันจะยากนิดนึงนะผมเลยใช้ตัวหกเหลี่ยมตัวนี้เป็นตัวขัดไหมพี่ๆเพื่อนๆที่เป็นช่างก็มาแล้วเห็นวิธีแบบนี้แล้วแนะนำผมได้นะเพราะผมไม่ได้เป็นช่างนะเพื่อนๆเนี่ยขัดไหมแล้วเราค่อยเอาตัวกิ๊บเนี่ยดันเข้าไปเพื่อนๆเป็นช่างที่เข้ามาเรามีวิธีไหนมาแนะนำบอกหน่อยนะเพื่อนๆจะได้เป็นความรู้ให้กับเพื่อนๆกันด้วย พอผมใส่ได้แล้วเนี่ยเราก็เอาออกเห็นไหมมันก็จะง่ายดีแต่ผมคิดว่ามันน่าจะมีวิธีที่ง่ายกว่านี้แหละสำหรับช่างนะแต่ผมว่าผมไม่ได้เป็นช่างไงผมเลยใช้วิธีนี้ไปที่เหลือเราก็เช็คให้ดีแล้วก็ใส่ซีลผมใส่ไปแล้วแล้วไอ้ตัวตรงเนี้ยเราต้องเอาจาระบีมาทานิดนึงนะ เวลาเราเอาไปใช้งานแล้วเนี่ยมันจะได้ลดแรงเสียดสีนะอย่างตัวก่อนหน้านี้ หัวบี้ไปเลยเพื่อนๆทีนี้เราก็เอามาใส่ mark ตรงนี้เป็น mark เดิมที่ผม เล็งไว้นะ พอเราประกอบเสร็จแล้วเนี่ยที่เหลือก็จะเป็นการไล่น้ำมันเบรกนะจุดที่เราล็อกเนี่ยเราเช็คให้ดีนะเพื่อนๆเดี๋ยวมันรั่วแล้วก็ผ้าเห็นไหมผมเอาผ้ามาลองไว้ แล้วก็ตัวนี้ก็ใส่ด้วยนะตัวกันน้ำมันกระเด็นนะเพื่อนๆอย่าลืมนะเวลาเราถอดออกมา ใส่แล้วก็กดลงไปเลยเดี๋ยวมันอยู่ของมันเองนะเพื่อนๆถ้าเราไม่ใส่เข้าไปเวลาเรากำเบรกน้ำมันมันก็เฉาะออกเด้อเพื่อนๆนี่ทีนี้ก็เอาน้ำมันเบรกมาใส่แล้วก็ค่อยกดไล่กดไล่ไปจนเบรกมันแข็งนะเดี๋ยวส่วนวิธีไล่เดี๋ยวผมจะบอกอีกที นี่สิ่งที่เราต้องมีคือน้ำมันเบรกนะตอนนี้เราใส่เข้าไปให้เยอะก่อนเลยแล้วก็เช็ครอยรั่ว ทีนี้ เราก็มากำเบรกกำไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆตอนแรกอ่ะมันจะหลวมหน่อยกำไปจนมันเริ่มตึงมือ ก็ใช้เวลาสักครู่อยู่นะเพื่อนๆ กำไปเรื่อยๆเนี่ยตอนนี้มันเริ่มตึงละเห็นไหมเริ่มตึงละ เนี่ยเริ่มใกล้ได้แล้วทีนี้เราก็ต้องไปไล่น้ำมันเบรกด้านล่างนะด้านล่างเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกทีนึง เนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะก็จะใช้หลอดหรือท่อยางอะไรก็ได้นะ แล้วก็เป็นประแจเบอร์8ขันตรงนี้ คลายไว้ก่อนเด้อ คลายไว้ก่อน นี่คลายไว้แบบนี้แล้วก็เอาท่อสวมเข้าไป ทีนี้เราก็คอยดูฟองอากาศนะกำเบรกด้านบนไปเรื่อยๆพอเบรกแข็งเนี่ยเราก็คลาย แบบเมื่อกี้นะเบรกแข็งแล้วคลายแบบนี้ไปเรื่อยๆจนฟองอากาศมันไม่เหลือแล้วนะเพื่อนๆ อย่างตอนนี้มันจะมีฟองอากาศอยู่ไหมขาวๆอะไล่ไปเรื่อยๆนะ ไล่ไปเรื่อยๆสิ่งสำคัญอะน้ำมันเบรกต้องคอยเติม อย่างตอนนี้เนี่ยดูที่ท่อนะมันไม่มีฟองอากาศแล้วใส่แล้วเนี่ยแบบนี้คือว่าได้แล้วโอเคแล้วเนี่ย เห็นไหมมาดูกำเบรกเริ่มแข็งแล้วเห็นไหม แบบนี้ถือว่าโอเคแล้วเพื่อนๆเราก็ ล็อกให้แน่น เสร็จแล้วเนี่ยล็อกให้แน่นเสร็จแล้วปุ๊บ น้ำเนี่ยเราเอาน้ำมาฉีดมันหน่อยนะ กันแบบว่าเวลาพวกน้ำมันมันไปโดนสีเนี่ยมันจะทำให้รถเราเสียหายนะเนี่ยฉีดล้างมาหน่อยเพราะเราไม่รู้ว่าน้ำมันมันไปหยดตอนไหนไงเพื่อนๆเห็นไหมแค่นี้เองนะ การเปลี่ยนปั๊มบนแล้วก็ไล่น้ำมันเบรกทำเองได้ไม่ยาก หมดทุกอย่างแล้วนะเราก็มาเช็คระดับน้ำมันนะตรงนี้มันจะเป็นขีดระดับต่ำสุดนะเราก็เติมน้ำมันเข้าไปด้านในอ่ะให้เห็นระดับน้ำในหลอดหลอดของผมมันจะมืดหน่อยเลยมองไม่ค่อยเห็นเลยแม่ เนี่ยให้อยู่แค่ระดับ ปิ่มๆด้านบนก็พอนะเราไม่ต้องเติมเยอะจนล้นนะ เนี่ยแค่นี้แหละ พอเวลาถ้าเราเติมล้นกันไปเนี่ยเดี๋ยวเบรกหมดเราจะไม่รู้ไงเราเติมให้แค่ให้เห็นลูกน้ำพอระดับมันลดลงมาถึงขีดต่ำสุดเนี่ยเราจะได้เข้าใจว่าเบรกมันหมดนะเราจะได้ไปเปลี่ยนผ้าเบรกกันเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็เสร็จแล้วนะกับการซ่อมปั๊มบนของฟีโน่เห็นไหมทำเองได้เราซื้ออะไรมาแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่สะดวกซ่อมเหมือนผมเนี่ยเราซื้อมาทั้งเซ็ตได้เลยนะตัวก็ไม่กี่ร้อยนะไม่ต้องถอดล้างด้วยมันสะดวก คือเพื่อนๆถ้าเข้ามาแล้วเห็นคลิปนี้มีประโยชน์นะฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะ สุดท้ายนี้ก็อวยพรให้สำหรับเพื่อนๆ FC นะปีนี้ขอให้โชคดีทุกคนถูกหวยรางวัลที่1นะไปยังไงก็ฝากติดตามด้วยขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะบ๊ายบายสวัสดีทุกคน